Garden Me มาแล้ว ด้วยคุณค่าของมวลพฤกษา ที่บำรุงผิวหน้าให้คุณขาวใสย้อนวัยไม่ง้อโบท็อกซ์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่นุ้ยได้ใช้ Garden Me นุ้ยใช้มันมาแล้วเป็นเดือนๆตัวเนี้ยนุ้ยเป็นคนเลือกสารสกัดเองตั้งแต่ต้น มั่นใจนะฮะว่า เจลน้ำดอกไม้ตัวนี้ของนุ้ยนะฮะจะบำรุงผิวของคุณให้ขาวใสตึงกระชับ ไม่ง้อโบท็อกซ์นอกจากกลิ่นหอมอ่อนๆสดชื่นแล้วนะฮะเกลี่ยไม่นานเนี่ยก็ซึมหมดเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะ คือตัวนี้นุ้ยจะบอกเลยว่ามันใช้ดีมากๆ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามขายสินค้าอะไรอยู่ก็ตาม หรือว่าขายแบรนด์ไหนอยู่ก็ตาม ตอนนี้ทุกคนมาเป็นครอบครัวของ Garden Me หมดแล้ว เพราะมันใช้ดีจริงๆ กระหึ่มมากจนตอนนี้เป็น Garden Me ครองเมือง อยากจะฝากนะฮะ Garden Me เจลน้ำดอกไม้ของนุ้ยนะฮะให้กับแฟนๆด้วย เราจะได้สวยแล้วรวยไปด้วยกันฮะ ฝากไว้ด้วยนะฮะ Garden Me ครองเมือง เราจะสวยแล้วรวยไปด้วยกันฮะ